สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ไก่น้อยมาแล้วบ่วะ หาไก่น้อยกันนะ บ่ได้ลงห่านเบิดมือเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เหมือนกับต่อไผ่ ห้องน้ำนั่นนี่ พอเลื่อนมันขึ้นใหม่เลยปะลุงนี่ ขึ้นวันที่สิบสามเนาะ สิบสามออกใหม่สามค่ำเดือนสอง งามเพิ่นว่า ไก่มาแล้วบ่วะ เดี๋ยวก็ขึ้นแล้ววันเสาร์นี่เนาะพี่น้องเนาะ ยก ยกเสาร์กับวันเอ้ยยกเสาร์กับวันเสาร์ วันที่ วันที่เสาร์ห้า ปัดขึ้นกับวันที่ เขาว่าเอาหยังกันวะอาร้านคัน
ไปบอกว่าไงอ่าไผสิไปในอามื้ออื่นไปเว้า
เอาเรื่องผู้ชาย
โตได้ไปลามแล้วบักมาน่ะ
อืม แล้วเอื้อยน่ะมาเฮาก็จึงบ่ได้ยิน
เป็นหยัง
คาฟังเพลงในโทรศัพท์
เอ้า อิหยัง บ่ก็ได้ว่าอัน นี่แตกซะดอกก็ได้ว่าอันนี้ม้างออกซะดอก
มาเนี่ยเองละเขาไปตั้งแต่อันคืนนี้เองยังอยู่อ่ะ
มื้ออื่นสิให้ซิดเนาะขึ้นไปตอกกัน ใส่มะงั่วอีต่วน
อืม
มะงั่วอีต่วนเนี่ยนะ เออลงมาแต่หึงแล้ว
อืม
แล้วก็ลงมาฮอดนี่แหม
เองหาก็กินข้าวแน่
เอาว่าว่าว่าสิเป็นคนนั่งฟัง
สบายดีพี่น้องกำลังกล่อมลานพี่น้อง
ย้านรถสิบล้อแล้วก็เลยแล่น กลับนอน
อันนี้ได้
มึงดูหากระตื่นบางสี่โมงสินอน
<chuckles>
โอ้ยมันบ่นอนนะบักอ้ายก็ยังเล่นอยู่
นอนเลยมันอยากนอนเลย
นอน
พักนอนนะ
มันหมูบตุผู้อยู่ตอนหนูไปหับมันน่ะ
อืม
มันหมูบพ่อมันตบก้นมันอีกแล้ว
บัดอีหลาลงมานอนบักค่ำก็มานอนเผาอีหลาเด้ออยู่นอก เห็นบ่
บ่ได้มานอนเด้อว่าซั้น
บ่มานอนจั่งใด ใครเฮ็ดงานบ่ทันแล้วของเก่าแล้ว
คันไปเอื้อยไปเอาก็มานอน
เออ ไผ คันเวลาเฝ้าร้านกับขึ้นเรือนนี่สามคืนสามมื้อพู้นเพิ่นจั่งออก ขึ้นเรือนกับขึ้นร้านบ่แม่นเดียวกันบ่
อืม ก็เดียวแหล้วเนาะป้าดำ
อืม
แต่ว่าคันคือสมัยแต่กี้น่ะสามปีเนาะป้าดำเขา
สามคืนประเด็น
อืม
เจ้าบ่ให้หนีเลยเดะ
อืม
เขาเจ้าบ่ให้หนีแต่เรือนให้นอนจน
อันนี้นั่นสามคืน สามมื้อสามคืน บ่ให้มีไผ อั่น ออกแบบบ่แม่นว่าบ่มีไผออกแต่ว่าออกก็บ่ให้มีแบบขาดในเรือนในร้าน บ่ให้ขาดในร้านน่ะสามคืนพี่น้องเอ้ย ต้องมีคนอยู่ บ่คนหนึ่งก็สองคน ชื่อกันเนาะ คันว่า
ให้อยู่ในนะ
คันแบบ
เปลี่ยนกันออกบ่
เออได้
บ่ป้าดำ บ่เด้อเนาะมีแต่ว่า เรือนนี่ก็นอนสามคืน
ก็สามคืนนะ ยามกลางวันก็บ่ได้ออกไป
โอ้ย
อันนั้น
เป็นหยังสิบ่ออกเดะ
นอนสามคืนก็ไปได้
ก็ออกก็เปลี่ยนกันไป
อื้อ กลางวันน่ะมันก็ออกไปแล้วคนมันสิได้สิไปนั่ง
โอ๊ยตอน
เรือนหลังเทิงนี่
ตอนป้าหนูขึ้นเรือนนี่กะติก <chuckles> ผัว ผัวเฝ้าเมียอยู่ <chuckles> ผัว ผัวออกข้างนอกเมียนั่งเฝ้า อันนี้บ่ได้ไปไสได้สามมื้อสามคืนน่ะ บ่ได้ออกจากเรือนได้ ผู้หนึ่งไปผู้หนึ่งก็เฝ้า
บ่ปะดำ ก็เคยได้ยินอยู่เนาะ แต่ว่า
อืม
แต่ว่าเราน่ะบ่
อืม
มีแต่ว่า
มานอนแต่ยามกลางคืน
นอนนั่นสามคืน
สามคืนแล้วบ่เฮ็ด
คุมื้อนี้น่ะสามคืนแล้วก็ไปโลด
อืม
อืม สามคืนคือกันนั่นแหละ สามมื้อสามคืน
อืม หากแต่กี้น่ะสามปีได้เด้อ
อืม
เดี๋ยวนี้
จั่งค่าหนีแต่บ้านแต่เรือน
ก็ฮอดสามปีแต่กี้ โอ้ ปีหนึ่งบ่โดนโดน เดี๋ยวนี้
โอ้ย ตีนเชือกก็บ่ตีให้คนติ
ร้อน
อืมมันบ่แก้
ร้อนร้อน
อ้อ
โอ้ย บักหมามึงเอ้ย
เหือเปียกพุ่นได้นี่
บักอ้ายน่ะยังเล่นอั่น เพลง เอ้ย
กับผ้าขี้ริ้วเพิ่นน่ะมาญาดนำหนู หนูก็ลืมเอาให้เพิ่น
เอื้อยไปรับค่ำบ่จั่งว่า มันนั่น
เองหากะเองหากะออกจากอาบน้ำนี่แหละลงไป
วันดุดน่ะ อืม
ไปโดนเติบ แล้วแต่ถ่ายคลิปให้คลิปหนึ่ง
เพื่อขึ้นมาอัน
<laughs> ถ่ายคลิปได้คลิปหนึ่งแล้วยังไม่ได้ลง
หันไปพู้
เพื่อลงเมื่อหนึ่งข้าว
นี่หันมามันบ่แจ้งนี่
ลงไปผูกงัว
อ้อ ขึ้นมาว่าสิบ่นึ่งข้าวย้านลุงมันอยาก ก็เลยนึ่ง อุ่นข้าวเย็นแล้ว
จักเฮ็ดหยังพี่น้อง
หิวข้าวเดะเดี๋ยวนี้
ของมา
หิวข้าวจ่อยจ่อยเดะ
หลับยาก
กินหมูกระทะเนาะมัน
อืมเองกินสองสามตอน
โอ๊ยหนูกินเบิดแล้วกับหมูกระทะน่ะ
มึงกินข้าวยังเอื้อย
หนูก็จกกินตอนนั้นนี้ <laughs> จกกินตอนสิมานี่
กุ้งน่ะเองบ่ได้กิน ลงไปก็ตอไก่
เออกุ้งก็บ่ได้กินจักโต
กุ้งก็กินสิ
หมึกเองก็บ่ได้กิน
กินหมึก
มื้อละสามสี่ตอน
หมู เส้นติลวกสองเทื่อพู้น
หนูก็เส้นสองเทื่อหนูก็ดาย
อือเองกินเส้นตัวลวกหั่นเด้
อื้อ
หนูก็เส้นสองเทื่อหั้นแหละจั่งพออยู่ท้องนี่
คัน คันกินคันกินกุ้งหมูคันกินหมึกนะเองกินตั้งแต่หนวดมันน้อยๆนี่
เดี๋ยวฝาดไปไว้
โอ้ย พี่น้องเอ๊ย อยากหลับแล้วทางนี้ <laughs> ก่อนทางนั้นทางนี้อยากหลับแล้ว <laughs>
ว่าเป็นได้สิบนาทีเลย
เมื่อคืนนี่เองลุกไปอันปิดอันนี้มันลม
นี่
เองเลียวไปไผโทรศัพท์มันยังหูจักสิแม่นหมาตัวใดเห่าอู้เห่าเสียงดังดังเสียงใหญ่ๆที่มัน
<laughs> เพราะว่าเขาก็นอนจักโตนี่
มานอนเบิดหน้าผาตั้งนี่กูเขี้ยกูเขี้ย
นอน เขาบักซี่ลงมาบ่เดะ
โคกเคียกโคกเคียก โอ๊ะ
อืม
บักน้อยน้อยนั่นถืกไม้ค้อนหนูเมื่อคืนนี้
แสดงว่าหมาเห่าอยู่เทิงนี่มีแต่หมาเขา
บักเสืออีมีก็ลงมาพี่เบิด
จักแหล้วบางทีมันขึ้นก็บ่แน่คือกัน
จ้อดึกแล้วมันขึ้น
บ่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 นอน นี่อยู่ทางนี้สองอยู่ทางนี้สอง
แม่นม แม่นมเบิดแล้วบ่ปะดำ
พร มื้อเช้านี่เผื่อเมื่อเพิ่นได้แพ็ค ผ้าแจ้งเนื้อตื่นกินนมตื่นมาแล้วก็มาเล่นไปจับไปจับ
อืม
เมื่อยลิ้นแล้วก็ไปปลุกเอื้อย
เออ
บ๊ายบาย มันอยากเมือมื้อเช้านี้อะ มันอยากเมือมื้อเช้ามันเที่ยวตั้งแต่ไปปลุกนู่นแล้วก็เที่ยวแต่บ๊ายบาย
โอ้
มันร้าย
อืม
มันร้ายยายดำอีก มันร้ายยายดำ มันอันอิหยังเกาะยาย มันเอาถุงยางห่อผ้าห่ม
เออ
<laughs> ยังอีกยังบ่แล้วซ้ำมันหอบแล้ว
เออ
เออ เอาผ้าห่มเอาหยังถือถุงยางน่ะ
ก็เก่งให้มันตื่นกินนมทีเดียว
อืม
ถือถุงยางมาแล้วก็สิย่างเมือ เอ้า เด็กน้อย
มันฉลาด
เมือ
เมื่อมากันแม่แม่
อืมใครอยู่บ่ดำดำเนาะ
ดำดำ
ห้องแม่ใหญ่น่ะดำดำเด้อพี่น้องเอ้ย
ไปน่าใช้ดำนะอีไม่ใช่หน่อยก็สี่ใช่เลยได้
อืม
เพิ่นก็จั่งขาวแท้ๆหมามึงเอ้ย
ก็ดำคือกันนั่นแหล้วอู้อาห้องก็ดำดำ
อื้อ หือ อื้อ อื้อ อือ
ตั้งเทิงเงินสองเที่ยวกำลังสุกละอีกันว่าสิเอาหยังเฮ้ยอยู่ซะงาน
อืม ปรึกษาหารือกัน
แต่ว่าก็บ่ได้บอกคนหลายดอก
มื้อนี้มันบ่นอนกองก้นพี่น้องเอ้ย <chuckles>
มีแต่ญาติพี่น้องเราแหละ
อืม มื้ออื่น
ตอนขึ้นเรือนเพิ่นก็บ่ได้บอกคนหลายแม่ใหญ่ก็
สิไปเปิดเพลงกล่อมบักหมาน้อยซะก่อนพี่น้องเอ้ย อือ นอนนอนลูกหล่านอน
อืออือน่ะพี่แต่สั่งนี่
เมื่อก่อนน่ะลูกกล่อมน้อง
เมื่อคืนนี่ไผเปิดเพลงน่ะนี่
เจ๊แมว
กำลังย่างลงมาเปิดเป็นนั้นมาพอ
เจ๊แมว
เปิดเพลงกำลังย่างลงมาไปเลยเด้โอ้ยบ่ลงไปดอก
เอ้าลงไปบ่แม่น
บ่
ว่ะ
ถามอันไผวะ
ดังดีโลเนาะ
เลาว่า อันเจ๊แมวเลาว่า
อืม
ให้ไปตอนเช้าบ่เอื้อยไปตอนใด
เอา เลาไปเปิดอยู่พู้นไปไส
บ่เอื้อย ไปบอกคน
ไปแต่เช้าก็ได้ เพื่อสวยเพื่อหยัง
หึแต่เช้าจั่งใดมึงยังสิไปขึ้นเรือน
เออมื้ออื่นมึงไปขึ้นเรือน
ยังสิไปเรือนบักเขะจินก็สิไปย่อเรือน
อืมจั่งใดซะ
ตอนแลง
ก็
เออ ช่วงบ่ายก็ได้ยาย
มาพ่อใหญ่เขียวอีก
หลับแล้วพี่น้องคันแนวนี้น่ะหลับจักหน่อย
ห้องแต่ หลับตาแล้วบ่อืมมันอยากนอน
คันแนวนี้น่ะหลับพี่น้อง
ตอนนี้ก็สิบเก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาที
โอ้มันกุนคือผู้ใหญ่นี่เด้อมานอนน่ะ
อืม
อืม
นี่ก็มันทำมือมันเฮ็ดเลยของกู
เปิดเติดว่ะ
หากนอนนั่นกลิ้งมาพี้ใด
เฮ็ดนี่
อิหยังมันคือปลาดำจะคือบ่ลองยับมันปลาดำเปลี่ยนข้างนอนดูจะมานอนข้างนี้อุตตะบามันยับมามันก็สิกิ้งไปข้างนั้น
บ่
เอ้ยมันก็จื้อเด้อ
มันก็เลียวเบิ่ง
อะลีลองเบิ่งโลด
เนี่ยเอาแผนการให้
มื้อน่ะออกแผนการให้อีเอื้อยนอนตูบตัวนั้นพี่น้องเอ้ย ตื่นมามันบ่เห็นป้ามันก็ไห้
ไห้ ไห้อีหลีเดะคืนนั้น บัดนี้มันรู้ว่า เออ เรามานอนดึกเนาะ มัน มันบ่ได้ไห้เดะ
อืม
ตั้งแต่มื้อนั้นมาน่ะ
มันก็พลิกไปพลิกมากลับขึ้นกลับลง
อืม
คืนนี้เลย
บางทีก็เอาตีนมาเดะ มื้อเช้าบ่ถีบปากหนู
บัดบัดผู้ป้าขึ้นมาอีบักหามน้อยมึงบ่นอนบ่ควงเนาะมื้อนี้
เออ
กูมากอกให้พ่ออยากว่ากูหากะแปลงขึ้นมากันจักสิแม่นจักเทื่อเลย
มัน มันยับลงมาพี่ยุ
อือ
อืม
บ่ยับได้บ่ได้
มีแต่ยับขึ้นไป
เออ
ยับไปหา
หาหนูหยังว่า
อวยตีนอวย
เออ
อย่าเอาหัวแล้วก็เอา
หัว
เปลี่ยนเด้ออีเอื้อยมื้อนี้ให้อามมานอนข้างนี้
ตีน
อวยตีนอวยหัว
อ้าวตะบ้ามันมานี่ มันสิไป <laughs>
<chuckles>
มันจื้อกิน
เรียบร้อย
อืม
หลับแล้วพี่น้อง
นึกท่าเพิ่นนอนพี่น้องเป็นตาซัง
อืม เบิ่งท่านอน โอเค พี่น้องเอ้ย เก็บบรรยากาศไว้ส่ำนี้เนาะ หมาน้อยหลับแล้ว
อือ
ไปยังติ
นี่มันก็หลับสนิท
เมื่อคืนบ่ได้นุ่งโสร่งแขน
โอ้อิหยัง
เอ้า
ยาว
อิหยังล่ะบัดนี้ฮึอิหยังบัดนี้ฮึ
ปิดไฟเฮ็ดหยัง
อิหยังคือแฟลชดับ <chuckles>
บ่เอื้อย ปิดไฟมันก็มืดนี่
อิหยังล่ะบัดนี้ อ้าว พี่น้อง อิหยังคือแฟลชดับบัดนี้ <laughs> อิหยังเบาะ
ได้เมื่อคืนนี่นะ คนหนึ่งเสื้อแขนยาวคนหนึ่งโสร่งแขนยาว
มื้อคืนนี้นะ
ยาย มันบ่ได้ตอกมานะ มันคือดับเบาะ
บ่ทำได้ใช้นอนคุมื้อเลย
ไปหาเปิดเพลงฟังก่อนพี่น้องเอ้ย
มันฮู้แน่ให้
ขอบคุณทุกกำลังใจนอนหลับฝันดีเบิดซุผู้ซุคนพี่น้อง
ให้อีชายโทรหาอีเอื้อย บอกเจ้าลงไปกินหยังคุณอา
อืม มื้ออื่นเจอกัน
ลงไปกินหยังอีร้อยน่ะอันแมวตัวนั้นมันกินไก่แล้วเพิ่นจี้ไก่ดาดปากมัน
อืม
มันเลยปบ
อืม
แม่ดาวแม่ดาวมึงขอลงมาหยังค่ะมื้อเจ้าเห็นแมวอยู่
อืม
อืมมื้อคืนนี้ได้
เมื่อก่อนนะ
เอออันลงไปนั่นเมื่อคืนนี่น่ะ
ได้ยินแต่น้าบ่าวมันถามมึงไปยังลอย จักมันเว้าอิหยัง
จังว่าอันเอาบักอันนี้มานำน่ะ
เมื่อคืนนี้เห็นว่ามานะก็ไปหาอยู่
เออก็เมื่อคืนนี้แหละเห็นแต่ที่มันขี่รถ
เพราะว่าเจ้าลงไปกินหยังคุณอาลงไปกินหยังคุณอาไปเอาหลาน
โถูกเนาะ
เห็นอามันไป
หลับแล้วหลับแล้ว
บ่เอื้อยเห็นอาไปลักกินหมูกระทะมื้อนั้นก็ย้านอาลักไปกินอยู่
ไอ้เงี้ยงไฟห้องบอกเลยอีหนูอาลงก่อนเด้อน่ะ
เออ
บ่ได้ยินบ่ได้ยินยังแต่เขา
บ่แล้วมึงน่ะลงไปหาอามบ่เอื้อย
นี่มาเลย อาซะได้โทรหา
มัน มันหากะกลางมุกมันว่ะ
อืม
อาซะได้โทรหาหนูหาก็กางมุ้ง หนูกำลังกางมุ้งโทรหา
กำลังสิไป
รู้อยู่ว่าอยู่พู้น เออ สิย่างไปเบิ่งอยู่ อยู่ คันเทื่อบ่ทันได้มา ครับเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย ไปหาเปิดเพลงฟังก่อน นอนหลับฝันดีเบิดซุผู้ซุคนนะคะ
มันอันมันนอนคืนมันบ่ได้ห่มผ้าได้
อืม
ถ้ามันลาพาไปห่มผ้ามันก็